คำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนกันยายน 2568 กับภาพรวมดวงชะตา ของคนที่เกิดในปีเถาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน 12 นักษัตร ประจำเดือนกันยายน ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับภายในวัน2วันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างต่ำก็ 2-3 เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองครับ และเดือน 9 นี้ก็นับว่าดวงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านด้วยกันครับ เรามาดูกันว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร จะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นหรือว่าแย่ลงด้านไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เป็นจุดที่ดวงเริ่มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านด้วยกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจะเรียกว่าดวงกำลังจะหมดเคราะห์กลับมาดวงดีขึ้น เดือนนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ ที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ อย่างปัญหาต่างๆ เรื่องหนักใจ ความกังวล ความเครียดในสิ่งต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายจบลง มีทางออกด้วยตัวของมันเอง ซึ่งบางครั้งปัญหาเมื่อถึงเวลาของมัน มันก็จะจบลงด้วยตัวมันเองครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก แค่รอเวลาเท่านั้น มันก็จะจบลงด้วยดีครับ และก็ปัญหาเรื่องหนักใจอื่นๆด้วย ที่จะคลี่คลายจบลง มีทางออกทางแก้ไข มีคนมาช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลง เดือนนี้จึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะเบาลงครับ เหมือนยกภูเขาออกจากอก ปลอดโปร่งโล่งใจ สิ่งที่กดดันมานานก็จะจบลง เปลี่ยนไปเป็นสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และข่าวดีอีกเรื่องที่จะนำมาฝากกันก็คือ เดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องงานกับเรื่องเงินครับ เป็นสองด้านหลักๆ ที่ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้นดวงชะตา จากร้ายกลายเป็นรุ่ง จากตกต่ำกลายเป็นดีขึ้นอย่างเด่นชัดครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะโชคดีกับ2เรื่องนี้ครับ เรามาดูข่าวดีเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ คือเรื่องการเงิน เดือนนี้ดาวการเงินอยู่ในจุดที่ส่งผลดีกับดวงชะตาโดยตรงครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีการโคจรเคลื่อนที่ไปอยู่ในลักษณะที่ไม่ค่อยจะส่งผลในทางดีเด่นมากเท่าไหร่ครับ มีมุมหักเหตลอด บทจะได้เงินก็ไม่ได้ ไอ้ที่หวังไว้ก็พลาดคลาดเคลื่อน ผิดแผนไม่เป็นตามที่หวัง ดาวการเงินไม่ได้ส่งพลังมาอย่างเต็มที่ มันโดนหักเหทิศทาง ทำให้ดวงการเงินไม่ดีเด่นเท่าที่ควรครับ แต่จากจุดนี้เป็นต้นไป ดาวการเงินเคลื่อนมาอยู่ในจุดที่ส่งผลถึงดวงอย่างชัดเจนครับ ส่งพลังมาอย่างเต็มที่ ก็หมายความว่าการเงินจะกลับมารุ่งอีกครั้งครับ เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอีกรอบ หลังจากที่ขาดหายไปช่วงหนึ่ง เดือนนี้จึงเป็นจุดพลิกชะตาด้านการเงินที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับ เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จะเริ่มทยอยเข้ามา เงินที่หวังไว้มานาน จะมีข่าวดีครับ จะเป็นจริงกันสักที รายได้จะดีขึ้น มีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นครับ หยิบจับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง การเงินจากที่เคยติดขัด หาเงินลำบาก รายได้ไม่พอใช้ เงินขาดมือ หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็จะพลิกกลับมาดวงดีขึ้นครับ ระยะนี้เงินทองก็จะเริ่มมีเข้ามาหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ทั้งจากที่มาจากการกระทำของคุณเอง จากการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง และมันเกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอย่างเกินความคาดหมาย และก็มาจากการได้มาอย่างง่ายๆ แบบฟลุกๆ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ อย่างประเภทลาภลอย เสี่ยงโชคต่างๆ เดือนนี้มีให้เห็นอย่างแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงทางด้านโชคลาภ โชคเรื่องเงินแล้ว เดือนนี้ก็รับรองว่าดีเด่นมากทีเดียวครับ ทางด้านโชคลาภ โชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ มีสิทธิ์จะเข้ามานับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ นั่นก็แปลว่า โชคจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวจบ มันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วย ว่าดวงดีมากดีน้อยแตกต่างกัน ใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้หลายรอบครับ ส่วนใครดวงดีน้อยหน่อยก็อาจจะได้รอบเดียวจบ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ และอีกด้านที่ดวงจะพลิกฟื้น ดวงพ้นเคราะห์ และกลับมาดีเด่นไม่แพ้กัน ก็คือทางด้านหนี้สินครับ ใครที่มีหนี้สินเยอะฟังให้ดีนะครับ นับจากจุดนี้เป็นต้นไป ไปจนถึงสิ้นปี 68 คุณมีโอกาสจะหมดหนี้หมดสิน ได้ปลดหนี้ ปลดเปลื้องภาระหนักใจให้หมดไป ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งครับ นับว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องครับ ที่จะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ซึ่งการปลดหนี้ระยะเวลามันก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ตามแต่ดวงชะตาของแต่ละคน หรือว่าความหนักเบาของหนี้ที่มีครับ บางคนมีหนี้ไม่มาก ก็มีโอกาสปลดหนี้ได้ภายในไม่กี่เดือนจากนี้ครับ และก็ไม่เกินสิ้นปีนี้ แต่ถ้ามีหนี้ก้อนใหญ่ มีหนี้เยอะ มีหนี้หลายทาง บางทีมันก็อาจต้องใช้เวลานานขึ้นครับ อาจจะข้ามไปถึงต้นปีหน้า อย่างช้าก็หลังสงกรานต์ครับ หนี้สินที่มีเยอะก็จะค่อยๆคลี่คลาย หมดไป ดวงจะมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ในเร็ววันนี้ครับ ซึ่งถ้าคุณตั้งใจอยากปลดหนี้จริงๆ ดวงมันก็เปิดทางแล้วครับ เพราะดวงการเงินดีขึ้น ดวงการงานก็เด่นหลายด้าน นี่จึงเป็นโอกาสให้สามารถพ้นจากภาระหนี้สินได้ ขอเพียงให้ตั้งใจทำงานทำกิจการ หาช่องทางทำเงิน สร้างรายได้ ให้คุณลงมือทำก่อน แล้วความช่วยเหลือต่างๆ ก็จะเข้ามาภายหลังครับ ทั้งจากที่มองเห็นและกับสิ่งที่มองไม่เห็น จะมาช่วยให้คุณปลดหนี้ได้สำเร็จครับ ความช่วยเหลือที่มองเห็นได้ ก็จะเป็นความช่วยเหลือจากผู้คน มาจากคนอื่น ทั้งที่รู้จักแต่ไม่รู้จักครับ ส่วนความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจจะเป็นเรื่องของดวง เรื่องของวาสนา การมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนนำดลบันดาล เกิดจากบุญกรรมเก่าที่ทำมา เมื่อถึงเวลาถึงยามคับขัน ตกที่นั่งลำบาก บุญเก่าก็จะมาช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายจากสิ่งต่างๆนานา เพราะไอ้เรื่องบุญเก่ามันไปบังคับไม่ได้นะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราถึงจุดอับจนหนทางจริงๆ ไม่งั้นมันก็ยังไม่แสดงผลครับ ต้องให้ดวงมันตกหนักๆ บุญเก่าถึงจะทำงาน เหมือนเขาอยากให้เราสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ให้ลงมือทำก่อน แล้วถ้าทำอย่างสุดตัวสุดความสามารถแล้ว มันยังไม่ดีขึ้น บุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาในอดีต จะมาช่วยเหลือเราให้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าดวงตก เจอวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต ก็พยายามสู้เอาตัวรอดให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ และถ้ามันยังไม่ได้ บุญเก่าก็จะมาช่วยเหลือคุณเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำแต่กรรมดีมาตลอด ไม่เคยคิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายใคร ใจบุญสุนทาน คนประเภทนี้จะรอดก่อนเพื่อนครับ ใครสั่งสมบุญเยอะก็รอดเร็วหน่อย ดวงตกไม่นานก็กลับมาดีขึ้นได้ ส่วนใครไม่ค่อยได้สร้างบุญสร้างกุศล เห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบคนอื่น เบียดเบียนทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ บุญกุศลก็ไม่ค่อยได้สร้าง ไม่ค่อยได้ทำ จะเอาอะไรมาช่วยได้ครับ ก็ฝากไว้ครับ ให้สั่งสมบุญไว้เยอะๆ เหมือนกับการเก็บเงินนั่นแหละครับ ยิ่งนานวันเข้ามันก็มากขึ้น ซึ่งการสะสมบุญก็ไม่ใช่แค่ไปเข้าวัด ไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานอย่างเดียวนะครับ เราสามารถสะสมบุญได้ทุกเวลา อย่างเช่นการทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ มีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบใคร คิดบวก คิดแต่สิ่งดีๆ มองโลกในแง่ดี หรือจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ และนำไปใช้ได้เลยทันที ก็คือให้คุณถือศีลห้าเป็นประจำนั่นแหละครับ คือการสะสมบุญบารมีที่ดีที่สุด ก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับ บางทีเราอาจถือครบบ้าง ขาดบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ แต่พยายามถือให้ครบอยู่ตลอด ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีบุญบารมี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แคล้วคลาด ปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวงครับ ต่อมาเรามาดูทางด้านดวงการงานกันบ้างครับ ซึ่งระยะนี้ดวงการงานอาจจะยังต้องเจอปัญหาต่างๆ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนครับ อะไรหลายอย่างมันยังไม่ลงตัว การงานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร มีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่บ่อยๆ แต่พอหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ดวงจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง ฟื้นตัวดีขึ้นครับ สิ่งดีๆต่างๆ ข่าวดีที่รอคอย จะเริ่มปรากฏให้เห็น การงานการทำงานต่างๆจะราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาครับ มีความสุขในการทำงานมากขึ้น เพื่อนร่วมงานก็ดีจากที่เคยมีปัญหากันคอยกลั่นแกล้งต่างๆนานา ก็จะหายหน้าหายตาเงียบกันไปหมดครับไม่ได้มาหาเรื่องเราอีก เพราะดวงการงานมีพลังเพิ่มขึ้นสามารถขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปได้รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายต่างๆส่วนคนที่ตกงานกำลังหางานใหม่ หรือว่ารอสัมภาษณ์ว่าจะผ่านไหมก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยครับ กลางเดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะได้งานทำสมใจตามที่หวังครับ ส่วนคนทำการค้าประกอบธุรกิจดวงก็คล้ายๆกันนะครับคือช่วงต้นเดือนอาจจะเจอปัญหาวุ่นวายปวดหัวอยู่บ่อยๆแต่พอกลางเดือนไปก็เตรียมตัวรับทรัพย์รับเงินเข้ากันรัวๆครับ ช่วงนี้ทำใจให้สบายแก้ปัญหาไปทีละเรื่องเดี๋ยวก็จบครับ แล้วสิ่งดีๆก็จะมีตามมาเองครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดันโรคหัวใจหลอดเลือดหรือว่าโรคเกี่ยวกับตาก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอทำให้โรคเก่ากำเริบได้ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหนักเพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับแค่เดินยืดเส้นยืดสายเดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ